ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านจะเป็นโยคะสำหรับผู้สูงวัยนะคะ วันนี้จะใช้กำแพงในการช่วยผสมผสานนะคะ ไม่ใช่โยคะเพียวๆนะคะ แต่ว่าจะช่วยการบริหารร่างกายให้กับผู้สูงวัยนะคะ หากำแพงนะคะ แล้วก็จับกำแพงไว้นะคะ เหวี่ยงเท้าขวาไปด้านหน้าสิบครั้งสาม สี่ห้าหาที่ยึดไว้นะคะ เป็นกำแพงเป็นเก้าอี้ก็ได้นะคะเจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้เปลี่ยนข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่เตะไขว้นะคะห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้างค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มไขว้หน้าและไขว้หลังนะคะขยับออกห่างจากกำแพงนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สามอย่าให้เท้าแตะพื้นนะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำใหม่ๆช้าๆได้นะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะเดี๋ยวค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวจะเริ่มทำได้มือจับผนังนะคะ
เวลาฉีดคือบ่ยาน
เอาข้างที่ถนัด
เวลาฉีดคือบ่ยาน
ย่อแล้วเตะนะคะขาที่อยู่ด้านหลังก็
น้องหมอ
ย่าน
งอก่อนก็ได้นะคะไม่ต้องยกนะคะย่อแล้วเตะค่ะ
นั่งกว่าเชียร์นะ
หรือว่าว่าจะไปก็บ่อยากครับบ่ยาน
ขอสิบ
พวกมันยานบ่ยานประมาณบ่จาก
เท้าซ้ายไว้ด้านหลัง มือขวาจับ
แต่ว่าจะไม่ได้ฉีด
ผนังไว้ เท้ากับมือข้างเดียวกันนะคะ
คนมีใครฉีดกระท้นเขากลัวกัน ฉีดแรกเขาบ่ให้ฉีดเขาเอาเลย
สิบครั้งค่ะ
ซิโนแวคนี่เราฉีดซิโนแวค
หนึ่ง
นั่นแหละมันอันตรายเข็มแรกก็ฉีดชิโนแวคนะเกลื่อย
สาม สี่
เออกูกูฉีดอะไรฉีดตา
ห้า
มันมี
ตา
หก
เข็มแรกตาเตยหามันอย่างมันตัวมึง
วัดตัวเดี๋ยวเป็นตา
แปด
อยู่ใส่เดี๋ยวนี้
โรงพยาบาลห้าสิบพรรษา
เก้า
มึงเข้าไปโลดชิโนแวคนะ
สิบค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปฉีดไอ้นั่นอยู่วัน
มันจะเมื่อยมากเป็นเรื่องปกติ
กูเลยเปลี่ยนเข็มไปเปลี่ยนยา
เข็มเขาเป็นอะไร
นะคะ
เป็นอ่า
เปลี่ยนเป็นอะไรนะแม่
ทีนี้
เดี๋ยวซิโนฟาร์ม
ซ้ายจับ
ซิโนฟาร์ม
เท้าขวาอยู่ด้านหลังย่อแล้วเตะค่ะหนึ่ง
มันต้องเข็มแรกต้องชิโนแวค
กูฉีด
สอง
แล้วเข็มที่สอง
สาม
ฉีดแอตตาแล้วก็
ดูตะข่าวเนาะจริงเท็จบ่ฮู้
ห้า
ไอ้ชิโนแวคมันเชื้อตายอยู่ได้ร้อยวันพอเสร็จแล้วจะเอา
หก เจ็ด แปด
แอตตาเนี่ยใส่เข้าไปสูงสุดแล้วเกมเลยไปใช้ได้เลย
เก้า สิบ
กูฉีดแอตตาแล้วก็ไปฉีดซีโน
ห้าค่ะ
แอตตาต้องเข็มสองตามทีวีเขาบอกวันสองวันนี่นะ
เป็นเรื่องปกตินะคะใช้กำลังกล้ามเนื้อขาเยอะนะคะ
กูฉีดแอตตาก่อนแล้วกูจะไปฉีดซีโนฟาร์ม
บ้าเนี่ย
ทีนี้
เออมันเปลี่ยน
เอาเก้าอี้วางด้านหน้าแล้วจับเก้าอี้แบบนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้ามี
แต่โรงพยาบาลไง
กูใช้เส้น
กำแพงก็ จับกำแพงด้านหลังนะคะเวลาย่อนะคะเราจะย่อเข่าบริเวณ
เส้นไปแล้วเส้นสิริมหาชัย ให้ไปฉีดอยู่ที่
เท่ากันกับเท้านะคะลงแล้วก็ขึ้นช้าๆไม่กระตุกเข่านะคะขึ้นแล้ว
วาริน ผู้สูงอายุ กูก็ไปกันสามคน
ขึ้นแล้วหย่อนเข่าไว้นิดนึงนะคะไม่เหยียดแบบกระตุกนะคะสูงวัยนะคะต้องระมัดระวังในการทำนะคะสิบครั้งเริ่มค่ะ
เยล่าเยวัด อาเทียน ไปถึง เขาก็โทษเลยว่าให้ขึ้นเรื่องเลยไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น
หนึ่ง สอง
ข้างล่างโลก
ให้อะไร
สาม
ข้างล่างเขาบอกว่าจะผ่านมาได้ยังไงมาทำข้างล่างก่อน
สี่
เขาเราไม่ต้องให้ขึ้นชั้นสี่เลย ผมก็ขอขึ้นชั้นสี่กันเลยเนี่ยเด็กเส้นเนาะ
หก
รองผู้อำนวยการ
เจ็ด
มาลิ้นกูแล้ว
แปด
ลูกน้องของไอ้สิริมาใช่ไปกินกาแฟได้เงินอยู่หันเนาะ
เก้า
สิริมาใช่ก็ให้ลูกน้องเราฉีดอยู่หันเบิด
สิบ เรายกเท่าที่ได้นะคะ ต่อไปเปลี่ยนข้างนะคะเป็นเข่าซ้ายค่ะ กอดเข้าชิดอกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกค่ะ วางศีรษะลงค่ะทีนี้เราจะบิดนะคะ ยกเข่าขวาขึ้นมาอีกรอบค่ะเอาแขนซ้ายจับหัวเข่าขวานะคะวางแขนขวาข้างลำตัวนะคะบิดไปทางซ้ายค่ะ ค้างไว้สามถึงห้าลมหายใจนะคะแล้วกลับมาตรงกลางค่ะ นี้เปลี่ยนข้างค่ะลดลงค่ะ เท้าซ้ายวางบนหัวเข่าขวา มือขวาจับไปที่หัวเข่าซ้ายด้านนอกค่ะหายใจเข้าค่ะกดเข่าทางขวา หันหน้ากลับซ้ายค่ะ ค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะกอดเข่าสองข้างแนบลำตัวค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกศีรษะชิดเข่าหัวไหล่ผ่อนคลายนะคะหายใจเข้าออกปกตินะคะ ค้างไว้สามถึงห้าลมหายใจนะคะขาลดลงค่ะ เหยียดแขนขวาขึ้นมาเหนือศีรษะนอนตะแคงมาด้านขวาค่ะเอามือซ้ายวางพื้นด้านหน้าลำตัว แล้วค่อยๆยกตัวนั่งช้าๆค่ะ เราจะมากลับมานั่งที่หน้าท่าวัชราสนะนะคะต่อไปเราจะกระตุ้นการทำงานของช่องท้องนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเข่านะคะนั่งปกตินั่งขัดสมาธิปกติเลยก็ได้นะคะหรือจะหาหมอนมารองที่สะโพกได้นะคะถ้าใครนั่งแบบนี้ไม่ไหวนะคะเพื่อ เพื่อให้เกิดอาการบาดเจ็บนะคะวางนิ้วโป้งไว้ด้านในนะคะเอามือวางไว้ที่หน้าท้องนิดนึงนะคะอยู่ประมาณกึ่งกลางโคนขา เวลาหายใจแล้วเราพับตัวก้มลงไปมือตรงนี้จะกดนวดบริเวณช่องท้องพอดีนะคะจะได้กระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายในนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆพับตัวก้มลงมาค่ะ หน้าผากวางพื้นได้วางนะคะหัวไหล่ผ่อนคลายค่ะระหว่างนี้หายใจเข้าออกปกติ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ เอาเปิดหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะประสานมือไว้ด้านหลังนะคะหายใจออกดันแขนขึ้นค่ะหลังตรงค่ะยืดอกไว้ค่ะหายใจเข้าออกค้างไว้ห้าลมหายใจค่ะ ค่ะลดมือลงค่ะประสานมือด้านหน้าค่ะหายใจเข้าค่ะยืดแขนขึ้นค่ะ แล้วหายใจเข้าออกปกตินะคะไม่กั้นหายใจนะคะ ลดมือลงค่ะ เหยียดแขนขวามาด้านหน้าค่ะเอาซ้ายล็อกไว้ต้นแขนขวาค่ะหายใจเข้าหายใจออกดึงแขนมาซ้ายหันหน้ากลับขวาค่ะมองข้ามไหล่ขวาค่ะ ค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่ไหล่ติดทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะคะ จะได้จะค่อยๆทำได้เองนะคะ หันกลับค่ะเปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนแขนซ้ายค่ะเอาแขนขวาล็อกไว้ที่ใต้แขนซ้ายค่ะหายใจเข้าหายใจออกดึงมาขวาแล้วหันหน้ากลับซ้ายค่ะ พยายามกดไหล่ลงที่พื้นนะคะไม่ไม่กดไหล่ขึ้นหาเพดานนะคะค่ะหันกลับค่ะต่อไปบริหารข้อมือนะคะหันฝ่ามือไปด้านนอกเอานิ้วโป้งคว่ำลงเอาแขนขวาไว้ด้านบนเอามือประกบกันหายใจเข้าค่ะ หายใจออกหมุนข้อมือเข้ามาค่ะ ท่านี้บริหารข้อมือนะคะสมัยนี้ผู้สูงอายุเล่นโทรศัพท์เยอะนะคะแนะนำท่านี้นะคะจะได้ผ่อนคลายข้อมือนะคะ ช่วยยืดเส้นไปด้วยนะจ๊ะ เอาเท่าที่ไหวนะคะยืดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนนะคะไม่ต้องไม่ต้องกระชากนะคะระวังเจ็บนะคะดึงกลับเข้ามาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ แขนขวาอยู่ด้านล่างค่ะซ้ายอยู่ด้านบนค่ะหายใจเข้าค่ะหายใจออกค่ะ เราควรจะค้างไว้สามถึงห้าลมหายใจก่อนนะคะ เราจะค้างจนกว่าเราจะรู้สึกผ่อนคลายถ้าใครตึงมากเราก็พักก่อนแล้วค่อยทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับผู้เริ่มฝึกใหม่ๆนะคะค่ะดึงกลับเข้ามาค่ะยืดออกค่ะลดมือลงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้เราจะเป็นท่าที่แบบเบสิกค่อยๆทำแล้วก็ไม่ค้างนานเพราะว่า สำหรับผู้มือใหม่ จะได้ฝึกได้นะคะแล้วก็ผู้สูงวัยจะได้ไม่อึดอัดมากจะได้ค่อยๆทำเพิ่มขึ้นในทุกๆวันหรือทำซ้ำเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ